ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่สองร้อยสามสิบสามอนุพันธ์ให้อนุรักษ์หาเงินให้มากจนเปรนาเสียดายเสียใจไปตลอดชีวิตที่ทิ้งเขาไปแต่งงานกับริชาร์ดขอให้ทำงานหนักขึ้นทุ่มเทมากขึ้นอนุรักษ์ออกไปประชุมอนุพันธ์ไม่รู้ว่าเขาทำถูกหรือผิดแต่การพ่ายแพ้ไม่ใช่ทางเลือกจะต้องเป็นนักสู้ทุ่มเทให้กับงานหวังว่าอนุรักษ์จะตั้งใจทำงานให้มากขึ้นเพื่อจะได้หลุดพ้นจากความวุ่นวายของริชาร์ดและเปรนาที่ห้องโถงริชาร์ดเดินมาพร้อมตุ๊กตาหมีเรียกหาคุกกี้เนวี่โมฮินีเดินมาไม่สนใจพวกเขาริชาร์ดสอบถามจากทันวีรู้ว่าคุกกี้กำลังเล่นกับเปรนาอยู่ทันวีถามเปรนาเปรนาบอกคุกกี้กำลังเล่นซ่อนหากันตอนนี้เธอหายตัวไปโมฮินีฟังอยู่เยาะเย้ยริชาร์ดที่ทำผิดพลาดมอบลูกสาวให้เปรนาดูแลแทนเหมือนที่เธอเคยมอบลูกชายและความสุขของบ้านหลังนี้ให้เปรนาดูแลและบทสรุปก็อยู่ตรงหน้าเขาเช่นกันเนวี่ขอให้โมฮินีอย่ายุ่งกับเรื่องนี้และไปจากตรงนั้นเปรนามาที่ห้องของเนวี่ถามหาคุกกี้ว่าซ่อนตัวอยู่แถวนี้ไหมเนวี่เยาะเย้ยที่ดูแลเด็กไม่ดีและจากไปริชาร์ดเข้ามาตำหนิเปรนาว่างานเดียวเธอคือดูแลคุกกี้แต่ก็ทำไม่ได้ป้าเข้ามาขอร้องริชาร์ดอย่าได้ตะโกนและและพากันออกห้องตามหาคุกกี้เนวี่ออกมาจากมุมหนึ่งสงสัยว่าริชาร์ดแต่งงานกับเปรนาเพื่อคุกกี้หรือหมายความว่าอย่างไรทันวีเจอคุกกี้ในห้องเก็บของเธอหมดสติริชาร์ดเข้ามาอุ้มพาไปในห้องเปรนาขอโทษริชาร์ดริชาร์ดบอกคำขอโทษของเปรนาไม่ทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเปรนาคิดว่าเป็นความผิดเธอที่ทิ้งคุกกี้ไว้คนเดียวและไม่ได้สนใจเธอมากพอจึงรู้สึกผิดริชาร์ดให้โทรเรียกหาหมอป้าออกไปโทรหาหมอทันวีเดินตามออกมาด้านนอกทั้งสองยิ้มให้กันเพราะทั้งคู่บังคับให้คุกกี้เข้าไปในห้องเก็บของทันวีแกล้งเป็นผีปิดไฟในห้องสาเหตุเพราะป้าต้องการจะให้ทันวีแต่งงานกับริชาร์ดแต่เปรนาเข้ามาแทรกเสียก่อนต่อมาคุกกี้ฝืนกอดและนั่งตักริชาร์ดขอให้เขายิ้มคุกกี้เข้ามากอดเปรนาริชาร์ดที่ยังโกรธลุกขึ้นออกไปจากห้องเปรนาถามคุกกี้ว่าไปที่ห้องเก็บของได้อย่างไรคุกกี้ใช้ภาษามือเล่าให้ฟังว่าไม่มีใครมาเปิดประตูเธอเคาะประตูขอความช่วยเหลือเปรนาสงสัยว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรป้าและทันวีเข้ามาแสดงความเป็นห่วงแบบเสแสร้งบอกกับเปรนาว่าเธอจะคุยกับริชาร์ดขอให้เขาปฏิบัติต่อเปรนาอย่างเหมาะสมป้าเข้ามาหาริชาร์ดในห้องบอกว่าเปรนายังเด็กเกินไปที่จะแบกรับความรับผิดชอบในฐานะแม่ดังนั้นให้เวลากับเธอบ้างริชาร์ดลุกออกไป ทันวีเข้ามาสวมกอดป้าที่เล่นได้สมบทบาทดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่สองร้อยสามสิบสี่มุยนีระบายความโกรธต่อเนวีเนวีได้รับโทรศัพท์แต่กดปิดสายเนวีนึกถึงคำพูดที่แอบได้ยินเมื่อสักครู่ของริชาร์ดเธอพยายามเล่าให้โมฮินีฟังแต่โมฮินีไม่อยากฟังเรื่องของเปรนา อนุรักษ์เข้ามาสอบถามถึงโมลอยโมฮินีบอกว่าทาปูพาเขาไปที่สวนเนวี่บอกอนุรักษ์ว่าริชาร์ดทำตัวหยาบคายกับเปรนาโมฮินีขัดจังหวะพยายามเบี่ยงประเด็นอนุรักษ์ขอให้เนวี่เล่าต่อเนวี่จึงเล่าให้ฟังอนุรักษ์ผละไปเพื่อจะพบเปรนาอนุพันธ์ได้ยินการสนทนาทั้งหมดของพวกเขาที่ห้องเปรนายืนที่หน้าต่างนึกถึงคำพูดของริชาร์ดอนุรักษ์เข้ามาถามเรื่องริชาร์ดผ้าสาลีของเปรนาปลิวตามลมคลุมหน้าอนุรักษ์อนุรักษ์ลำลึกถึงช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเปรนาเปรนาถามเขาว่าทำไมถึงได้ตามหาริชาร์ดอนุรักษ์บอกเขารู้ว่าริชาร์ดตำหนิและโกรธเธอเปรนาบอกว่าใครเป็นคนบอกเขาเปรนาบอกกับอนุรักษ์ว่าเธอสนับสนุนริชาร์ดขอให้อนุรักษ์อยู่ห่างจากเรื่องครอบครัวของเธอเพราะริชาร์ดเป็นสามีเธออนุรักษ์บอกถึงแม้เธอจะแต่งงานกับริชาร์ดแล้วแต่เขาก็รู้ว่าเธอยังคงรู้สึกดีต่อเขาเปรนาอธิบายความหมายของคำสาบานเจ็ดข้อให้อนุรักษ์ฟังว่าเธอยอมรับริชาร์ดด้วยหัวใจและจิตวิญญาณทั้งหมดของเธออนุรักษ์บอกเธอโกหกเพราะเธอยังรักเขาเขาจะพิสูจน์ให้เธอเห็นเปรนาขอให้อนุรักษ์ทิ้งเธอไปอนุรักษ์บอกเขาจะทิ้งเธอไปก็ต่อเมื่อเธอสบตาเขาและบอกไม่ได้รักเขาอนุพันธ์ห้ามไม่ให้เนวีไปพบอนุรักษ์ขอให้เนวีปล่อยให้อนุรักษ์ตัดสินใจเองเนวีบอกเธอสงสัยเกี่ยวกับการแต่งงานของเปรนาริชาร์ดในสวนเปรนาร้องไห้ครุ่นคิดถึงคำพูดของอนุรักษ์อนุรักษ์พูดกับตัวเองเนวี่เข้ามาอนุรักษ์เล่าเรื่องเปรนาให้ฟังว่าเขารู้สึกว่าเปรนายังคงรักเขาอยู่ทั้งสองโต้เถียงกันเรื่องเปรนาอนุรักษ์ได้รับสายจากใครคนหนึ่งเขาขอให้เนวี่จองตั๋วไปลอนดอนให้เขาคนเหล่านั้นจะช่วยทำให้ริชาร์ดตกต่ำเนวี่ไม่อยากให้เขาเสี่ยงเพื่อเปรนาอนุรักษ์บอกเขาทำเพื่อครอบครัวฝ่ายริชาร์ดใช้เวลากับคุกกี้คิดว่าจะขอโทษเปรนาต่อมาริชาร์ดนั่งสูบชิก้าอนุรักษ์เข้ามานั่งคุยด้วยจะคุยเรื่องเปรนาแต่ริชาร์ดแทรกขึ้นมาว่าอนุรักษ์อย่าได้ไปพบนักลงทุนที่ลอนดอนเพราะพวกเขาไม่มีค่าพอที่จะไปพบขอให้อนุรักษ์เชื่อใจเขา อนุรักษ์ตกใจริชาร์ดบอกถ้าคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้อนุรักษ์คิดผิดแล้วอนุรักษ์ถามริชาร์ดว่ากลัวหรือริชาร์ดบอกเขากำจัดความกลัวไปนานแล้วอนุรักษ์บอกถ้างั้นตั้งแต่นี้ไปริชาร์ดจะเริ่มกลัวอีกครั้งดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่สองร้อยสามสิบห้าเปลนาหอมแก้มคุกกี้ที่หลับสนิทรับรองจะดูแลเธอเป็นอย่างดีจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเจอกับปัญหาใดๆอีกริชาร์ดอยู่นอกห้องได้ยินข่าวเขารู้สึกแย่ที่ตำหนิเปรนาเธอเห็นเขาจึงเดินออกมาเขาเอ่ยขอบคุณเธอที่เป็นแม่ที่ดีของคุกกี้เช้าวันรุ่งขึ้นริชาร์ดเตรียมตัวจะไปทำงานเปรนาได้รับโทรศัพท์จากชิวานีชิวานีถามว่าได้คุยกับแม่แล้วหรือยังเปรนาบอกโทรไปแต่แม่ไม่ยอมรับสายริชาร์ดเห็นเปรนานั่งทับเสื้อโค้ทของเขาจึงกลับไปนั่งที่เก้าอี้ไม่ไกลจากเตียงที่เธอนั่งคุยสายอยู่ชิวานีบอกว่าแม่ได้เข้าทำงานกับบริษัทจัดอีเวนต์ของวียาสเปรนาเป็นห่วงจึงโทรไปที่สำนักงานและขอคุยกับวีนาขอให้วีนาไม่ต้องทำงานและดูแลตัวเองวีนาบอกพวกเขาต้องการเงินอย่างมากเปรนาบอกเธอจะให้เงินวีนาไม่ต้องการและวางสาย เปรนาก็พึมพำว่าเธอไม่รู้จะอธิบายอย่างไรดีสุขภาพของแม่ก็ไม่ดีด้วยริชาร์ดถามว่าเขาสามารถช่วยอะไรได้บ้างและขอโทษที่ได้ยินการสนทนาเขาไม่ได้ตั้งใจฟังแต่ว่าเธอนั่งทับเสื้อของเขาเขาบอกว่าเปรนาสามารถช่วยครอบครัวเธอได้อย่างแน่นอนอนุรักษ์เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเดินทางจะรีบไปเนวี่ขอร่วมฉลองเทศกาลรักพันธันทั้งทาปูเนวี่ผูกได้รักกีให้กับเขาทุกคนต่างสนุกสนานทั้งสามพี่น้องริชาร์ดกระตุ้นเปรนาในภายหลังบอกใบ้ให้เธอช่วยวีนาอย่าได้ทำพลาดเด็ดขาดเหมือนเขาเพราะเธอไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเขาได้จึงขอให้เธอดูแลแม่ให้ดีเขาได้รับสายและขอตัวไปเปรนารู้สึกโล่งอกรู้สึกว่าริชาร์ดมีบางอย่างอยู่ในใจระหว่างแม่และเขาความเจ็บปวดส่วนตัวที่เขาไม่เคยพูดถึงมวยนีเนวี่คุยกันที่โต๊ะอาหารเช้าป้าและทันวีมาสองครอบครัวทะเลาะกันมวยนีเนวี่เดินออกจากโต๊ะป้าและทันวีวางแผนต่อต้านเปรนาในวันเกิดของคุกกี้พวกเขาจะทำให้เปรนาต้องเจอกับปัญหาและริชาร์ดจะโกรธเธอมากโมลอยเป็นห่วงอนุรักษ์รู้สึกหมดหนทางที่จะช่วยให้พ้นจากปัญหาริชาร์ดเข้ามาบอกว่าโมลอยควรจะอยู่ในห้องและเรียกคนมาพาเข้าไปข้างในเปลนาเดินเข้ามาพาโมลอยไปเธอบอกริชาร์ดว่าเธอไม่ชอบที่เขาทำกับโมลอยริชาร์ดบอกโมลอยเป็นอัมพาตเขาไม่ควรอยู่คนเดียวทุกคนควรจะอยู่กับเขา เปรนาขอให้เขาเข้าใจว่าเจตนาของเขาไม่ได้ผิดแต่วิธีการของเขาต่างหากที่ผิดริชาร์ดขอให้เธอช่วยแม่ของเธออย่าได้ห่วงคนอื่นและอย่าได้สนใจเรื่องอื่นเปรนาบอกเธอพยายามช่วยแม่แล้วแต่แม่ไม่ยอมฟังริชาร์ดจึงกระตุ้นเธอให้สนใจแต่เรื่องแม่ของเธอสปอยตอนหน้าริชาร์ดให้เปรนาชวนครอบครัวเธอมาร่วมงานวันเกิดของคุกกี้บริษัทจัดอีเวนต์ได้รับการว่าจ้างให้มาจัดงานวันเกิดของคุกกี้วีนามาทำงานวีนาและเปรนาทะเลาะกันเมื่อเปรนาไม่ให้วีนาทำงาน